เสร็จปั๊บเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกนะครับที่ดูแลพิเศษจากทาง The Touch Clinic ให้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่มีบัตรเครดิตนะครับที่เป็นระดับแพลทินัมและสูงขึ้นไปยกมือแล้วแจ้งทีมงานได้เลยซึ่งทีมงานครับในระหว่างที่ให้สิทธิ์รบกวนนับจำนวนได้ด้วยแล้วแจ้งผมด้วยนะฮะโอ้โหเราให้ได้สิบที่เท่านั้นเอง
ยกมือยกมือนี่คือมีใช่ไหม
ยกนี่คือถึงท่านใดที่รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
ยกมือได้นะครับ
วันนี้มาเจอเก้าระดับยังไงต้องเจอน้องเก้าแน่วิ่งไม่ทันตอนนี้ทันไหม
ทันไหมครับ
ไม่น่าทัน มันก็ใช้เวลาในการอนุมัติอาจจะไม่ทันเอาคนที่มีก่อนตอนนี้เลยเรียนเชิญเลยขอสิบคนเท่านั้น
ผมได้หนึ่งคนแล้ว
โอ้ยเยอะเลยแหละตอนนี้ทีมงานรบกวนนับจำนวนด้วยนะฮะ
ครับผม นี่ หนูใช่ไหม
นี่เลยเหรอ
หนู
อ่ะโอเค
หนูมีใช่ไหม
มีใช่ไหมโอ้โห คุณจะมีบัตรอะไรอะบัตรยาวกว่าบัตรเครดิตอีกอะ เดี๋ยวในระหว่างนี้ผมขออนุญาตทวนบัตรก่อนแล้วกันเผื่อบางท่านเขารู้บัตรแต่เขาไม่มั่นใจว่าเขาได้ไหมนะ
ฮะ
ก็จะมีบัตร The Wisdom นะครับมี เอส ซี บี First นะครับ
ครับผม
มี เค ที ซี เค ที บี Precious Plus ครับมีกรุงศรี Exclusive มี เอส ซี บี Prime มี K-Bank The Premier มี ที ที บี Universe Infinite ครับมี ยู โอ บี K ไนน์ และ บัตรอื่นๆที่เป็นระดับแพลทินัมและสูงขึ้นไป โอ้โห เก้า เก้าครับนะที่ตอนนี้ อะไรนะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
Happy birthday
โอเค
อวยพรให้ผมด้วยครับ
ไม่แล้ว
เช่นเดียวกันครับ อย่าลงสอ
โอ้โห
ฮะ
ชอบคนนี้มากเมื่อกี้เขาบอกว่าลางานไม่พอซื้อคอร์สเพิ่มพี่เก้า โอ้โห
ดีมากครับดีมากดีมาก
อย่าเป็นผู้โชคดี โอ้โห แล้วชอบมากเขาต้องชอบคุณมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะในขณะที่เขาลางานหัวหน้าเขาก็นั่งอยู่ข้างหลังหัวหน้าก็ลาด้วยเหรอฮะ หัวหน้า ลาด้วยเหรออ๋อไม่ใช่หรอกออกคนละบริษัทโอเค
ผมเป็นตรง เดี๋ยวหายเลยครับ ผมคว้าไม่ทันแล้วพี่
ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยพี่ไหลลงไปก็ได้ ก็ในระหว่างนี้ที่เรารอผู้โชคดี
ครับ
เก้าคือ
ฮะ
ผมไปดูสัมภาษณ์อ่ะ
ครับ
ที่ปั้นตู้เป็นคนขี้อาย
พี่อายมาก
จริงเหรอ
เมื่อกี้ผมขึ้นมาร้องเพลงอะพี่ผมอายมากๆเลยรู้ป่ะ
แต่อันนี้พูดจากแบบจากประสบการณ์ของเวลาขึ้นเวทีนะเพราะแบบนี้ผมว่าคุณเป็นคนแบบนิ่งมากนิ่งคือความหมายคือผมดูไม่ออกว่าคุณตื่นเต้นหรือขี้อาย
จริงเหรอฮะ
ไอ้นี่เรื่องจริง
ผมเก็บอยู่ใช่ไหม โอ้โหเมื่อกี้ผมจิกปลายเท้าแบบ
อันนี้เรื่องจริงคือจากปกติเราผมขึ้นเวทีอะผมไม่รู้คุณอาการตัวเองเรียบร้อยกว่าผม คุณดูนิ่งมากเลยขี้อายจริงปะเนี่ย
พี่อายมากนะแต่ผมเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง
นะครับ
ใช่
อย่างนี้แสดงว่าเวลามัดใครก็ไม่ค่อยบอก
ใครเบ้ปากเมื่อกี้
ไหนอยู่ในด้อม
เห็นไหมเห็นไหม
แก๊งด้อมมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งป่ะ
ใช่เมื่อกี้เห็นบอกผมเก็บความรู้สึกเก่งผมเห็น
<laughs> ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
นะ
กีฬาออกกำลังกายบ้างไหม
บ่อยมากเลยครับ
อะไรบ้างที่คุณเล่น
ฟุตบอล
ฟุตบอล
ครับผม
ตำแหน่งไหนที่เล่น
ได้หมดนะผมสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่ง กองหน้ากองหลังปีกกลาง
โก
โกก็ได้ครับเพราะว่าเวลาเราเล่นกับเพื่อนผมแบบว่าเราต้องเรียนกันนะ
ครับ
ใช่ใช่เราต้องเรียนกันอะไรเงี้ยลงแข่งแต่ผมไม่ได้เล่นหมดทุกตำแหน่งนะครับ
ตัวไหนเลยเล่นเล่นเล่นแบบอันนี้แบบแอบถามนะ
ครับผม ครับ
แบบพอเล่นเป็นหรือแบบเฮ้ยนี่แบบทีมขาดไม่ได้เลยเออ
เอาแบบขี้โม้ขี้โม้หน่อยก็ได้ได้ทีมขาดไม่ได้
อ่า นี่ประมาณนี้เลยที่คือได้ทุกตำแหน่ง
ครับผม เพราะว่าผมเป็นตัวจ่าย
ตัวจ่ายไปถึงจ่ายค่าสนามให้เพื่อน
แต่พี่ก็แบบจ่ายบอลหรืออะไร
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
ผมมาจ่ายค่าสนาม
เอาใหม่นะห้าสี่สามสอง
เออเพราะว่าผมเป็นตัวจ่ายเพื่อนจ่ายไม่ได้
จ่ายบอลให้เพื่อน
จ่ายค่าสนามครับ
โอเค ไม่เป็นไร ขอให้เราเจอกันสักสองสามครั้งที่
ได้ครับ
ที่จะพยายามตามมุก
ได้
อ่าก็คือเล่นบอลอยู่แล้วแล้วกีฬาอื่นนะ
ก็มีถ้าแบบว่าก็เป็น weight training ทั่วไปแล้วก็ว่ายน้ำที่ทำประจำ
ครับ
ครับ
ตรงฟิตเนสอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับ
ว่ายน้ำนี่แบบระดับแบบเป็นเลย
เป็นครับเป็นไม่ได้แข่งไม่ได้แข่งเลย
ไม่ได้แข่ง แต่ว่ายน้ำเป็นเลย
แต่ก็แข่งได้นะ
โอ้ย อยากที่ถ้าดำน้ำจะไม่รอดเลยครับ ก็คือแสดงว่านอกจากที่เมื่อกี้ที่บอกมาแบบกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม นะ
พักผ่อนไปยึดวิตามินอะไรเงี้ยคือคุณก็เป็นคนออกกำลังกายด้วยแหละ
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้แบบอะไรเลยนะผมอยากจะบอกว่าไม่เชื่อลองไม่ก้าวเล่าก็ได้คนที่คือผมเคยมีช่วงหนึ่งที่ออกกำลังกายแบบอาจจะแบบง่ายๆคือเดินบนลู่
ครับ
แล้วมันจะมีช่วงที่บางทีเราลืมอาจจะงานเยอะหรือแบบเฮ้ยเราไม่ออกแล้ว ไม่รู้ว่าก้าวเป็นหรือเปล่านะพอห่างไปนานๆอ่ะมันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องสุขภาพอ่ะมันเป็นเรื่องความคิดรู้สึกว่าวันนั้นมันจะดูแบบ
ใช่ ใช่ใช่
ไม่สดใส
ผมรู้สึกว่าเวลาช่วงที่ผมมาห่างห่าง การออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอเนี่ย
ครับ
เหมือนสมองเรามันจะแบบว่าทำงานแบบว่าไม่ปกติอะพี่
อ่า
หัวมันจะไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่เหมือนแบบว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับอะดรีนาลีนในร่างกายด้วยป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้
ใช่แต่ผมว่ามันส่งผลมากๆเลยนะ
ตอนที่พี่เป็นเพราะว่า มันไม่รู้คือทุกๆวันเวลาเราไปเดินตอนเช้าแล้วเหงื่อออกมันจะดูแบบ
ครับ
fresh ในช่วงนั้นคิดอะไรมันคิดออกแบบง่ายมาก
อืม
พอมันห่างไปนานๆมันเริ่มรู้สึกแบบตื้อๆมารู้ตัวอีกทีคือต้องรีบกลับไปออกกำลังกายเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนด้วยฝากดูโอเค ตอนนี้ขออนุญาตนะครับเราให้สิบสิทธิ์แต่ตอนนี้มีคนที่มีบัตรเครดิตระดับแพลตินัมสูงไปนะครับทั้งหมดนะครับที่มาในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับผม หยอกหยอกหยอกแต่ว่าอย่างนี้ ครับ
ครับผม
คุณทำลายสถิติมากเลยอ่ะผมจะบอกว่าตอนนี้จำนวนคนที่แบบมีค่อนข้างที่จะเยอะมากเราเลยขออนุญาตนะอยากให้ทุกคนได้ถ่ายจริงๆขออนุญาตถ่ายเป็น group shot ได้ไหมนะ
อ๋อยินดีครับยินดีมากๆเลย
ขอ ขอเป็น group shot นะ
ยินดีมากๆเลยครับ
จะได้ได้แบบ save น้องด้วยนะโอเคนะเป็น group shot นะอ่านี่เป็น group shot ต่อไปนี้นะจำไว้นะเราเจอดาราที่เราชอบใช่ไหมเราถ่ายเป็น group shot อย่าไปหวั่นเดี๋ยวนี้ เอ ไอ ทำได้เราค่อยไป cap ที่มันต่อต่อโอเคโอเคนะ เอ ไอ มันช่วยนะ
เดี๋ยวผมออกนะครับ
ไม่ใช่ดิคุณต้องอยู่
อ๋อ
เขามาถ่ายกับคุณอ่ะคุณดูตรงกลางนะโอเคอ่ะแล้วใกล้เลยครับอ่ะที่เหลือมานะ